สาวๆคนไหนนะคะ ที่อยากมีเสน่ห์อยากมีออร่าและอยากให้ผู้หลงใหลในตัวเรานะคะ พี่บุ๋มบอกเลยนะคะว่า1เคล็ดลับ 1. คุณต้องสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง 2. คุณต้องไม่เรียกร้องจากผู้ชาย จนให้เขารู้สึกเบื่อและรำคาญเรา 3. คุณต้องรักษาความสะอาดในเรื่องของรูปร่างหน้าตาทรงผมแล้วก็ผิวพรรณนะคะ 4. คุณจะต้องมีตัวที่หอม เนื่องจากผู้ชายอ่ะจะชอบความหอมจากในตัวผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงจะมีฮอร์โมนในเรื่องของความหอม เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะผู้ชายนะเขาจะชอบในเรื่องของกลิ่นมากๆ ยิ่งสาวๆคนไหนมีความหอมนะ พี่บุ๋มบอกเลยว่าผู้ชายคนไหนอ่ะก็ไปไหนไม่รอด นี่จะมีตัวน้ำหอมตัวนี้ จะเป็นตัวลูกกิ้งนะคะ ตัวนี้หอมมาก หอมเซ็กซี่เย้ายวนอ่ะ มันน่าเข้าใกล้อ่ะ ผู้ชายคนไหนอ่ะเขาเข้าใกล้เราอ่ะเขาจะลืมกลิ่นเราไม่ได้ แล้วยิ่งสาวๆคนไหนนะคะ นี่ ตัวนี้เป็นตัวสมุนไพรวิจิเน่ เป็นตัวตอบโจทย์ให้กับสาวๆที่ต้องการความฟิตกระชับให้กับช่องคลอดนะ ตัวเนี้ยบอกเลยว่าเด็ดมากๆ ผู้ชายคนไหนนะ ไปไหนไม่รอด ถ้าเจอไม้นี้ค่ะ